สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการทำลาบปลาสไตล์ล้านนานะครับ ก็สำหรับปลาที่เราจะมาทำลาบในวันนี้ก็จะเป็นปลายี่สกนะครับจำนวน2ตัวนะครับ ก็สมุนไพรปรุงลาบก็สามารถดูในคลิปหรือรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปได้นะครับ เรามาเริ่มต้นในการแล่เนื้อปลานะครับ โดยการแล่เนื้อปลานะครับ เราจะทำการถกในส่วนของหนังปลาออกนะครับ แล้วก็จะนำเฉพาะในส่วนของตัวเนื้อปลาเท่านั้นนะครับ ที่มาทำการลาบนะครับ ครับสำหรับเทคนิคในการ ดึงหนังปลาออกนะครับ เราก็จะทำการผ่าในส่วนของสันหลังปลานะครับ แล้วก็ตรงใต้ในส่วนของหัวปลานะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้มือในการดึงหรือถกหนังปลาออกนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ ต้องระมัดระวังพิเศษในส่วนของมีดด้วยนะครับ เมื่อถกออกทั้งสองด้านนะครับ เราก็จะทำการแล่ในส่วนของตัวเนื้อปลานะครับ เพื่อที่จะนำไปทำในส่วนของการลาบในขั้นตอนต่อไปนะครับ สำหรับในส่วนของหัวปลาและก็เศษปลาอื่นๆนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้ทำลาบนะครับ เราจะไม่ทิ้งนะครับ เราจะนำไปทำการในส่วนของการต้มนะครับ ก็จะเป็นต้มหัวปลาและก็เศษปลานะครับ โดยในการต้มนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวตะไคร้ใบมะกรูด และก็หอมแดงนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะนำในส่วนของตัวเศษปลาใส่เข้าไปนะครับ ก้อนนี้จะเป็นในส่วนของตัวน้ำซุปที่เราจะ รับประทานพร้อมกับในส่วนของตัวลาบปลาที่เราจะทำในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะทำการต้มสักพักนะครับ ในระหว่างที่เราต้มหัวปลานะครับ ก็จะมาทำการในส่วนของการลาบปลานะครับ ที่เราเตรียมในส่วนของเนื้อปลาไว้แล้วนะครับ ก็จะมีเนื้อปลาอยู่ประมาณ700 กรัมนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ขั้นตอนในการลาบก็เหมือนกับการลาบ เนื้อทั่วไปนะครับ ก็ทำการสับ ให้ละเอียดนะครับ และที่สำคัญนะครับในขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อแขนที่ค่อนข้างจะต้องแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เวลาในการสับค่อนข้างนานนะครับ เพื่อทำให้เนื้อปลาที่เรา หั่นไว้เนี่ยต้องสับให้ละเอียดนะครับ และอีกเทคนิคหนึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะเห็นว่า เนื้อปลานะครับจะติดในส่วนของตัวใบมีดที่เราสับนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเตรียมน้ำในการชโลมของใบมีดนะครับ เพื่อไม่ให้ปลาติดนะครับ ในขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะทำการเจียวในส่วนของตะไคร้และก็หอมแดงนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะใส่ในส่วนของ กระเทียมนะครับ เจียวเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นการเตรียมสำหรับนำไปทำการปรุงในส่วนของลาบในขั้นตอนต่อไปนะครับ สำหรับการเจียวนะครับ ก็จะเจียวไว้ประมาณสัก 5 นาทีโดยประมาณนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะนำในส่วนของน้ำต้มหัวปลาและเศษปลานะครับ ที่เราต้มไว้นะครับ ประมาณ 1 ถ้วยตวงนะครับ โดยน้ำต้มนี้จะต้องทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ ซึ่งจะนำมาทำการผสมกับเนื้อปลานะครับ จากนั้นเราก็จะนำพริกป่นที่คั่วใหม่นะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เข้าไปในส่วนของน้ำต้มนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะปรุงในส่วนของขิงและมะแขวนนะครับ ที่เราโขลกละเอียดไว้นะครับ จากนั้นก็จะทำการคนให้เข้ากันนะครับ ต่อมาก็จะใส่ในส่วนของตัว ข้าวคั่วนะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็จะโรยไปด้วยแล้วก็คนไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็จะทำในส่วนของเนื้อปลาที่เราสับละเอียดนะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็คนให้ละเอียดนะครับ เมื่อคนเข้าที่แล้วนะครับ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็จะทำการคนนะครับ ก็จะคนให้ละเอียดนะครับ ในส่วนของปลา จากนั้นก็จะใส่ในส่วนของตะไคร้หอมแดงแล้วก็กระเทียมที่เราเจียวไว้นะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ในส่วนของต้นหอมผักชีลงไปนะครับ ในขณะคนนะครับ เมื่อรู้สึกว่าลาบที่เรา คนไว้รู้สึกเหนียวนะครับ เราก็จะทำการเติมน้ำ ต้มนะครับ ที่เราเตรียมไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ ลงไปเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสำหรับการปรุงลาบนะครับ ก็ ลาบในครั้งนี้ครับทุกท่านก็สามารถปรุงสุกได้นะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามการรับชม Onlyfoods-กับแกล้มทั้งช่องทาง YouTube และ Facebook นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ